Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะนำรสชาติอาหารแบบไทยๆนะคะ ไปใส่ในไอเดียอาหารฝรั่งเขาค่ะ วันนี้เราจะนำถ้วยเล็กๆแบบนี้ที่สามารถเข้าเตาอบได้ ตัดขอบขนมปังออกนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็จับมัน กดลงไป ให้กลายเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปอบแป๊บเดียวให้มันกรอบ แล้วคุณผู้ชมก็จะทำเมนูใหม่ชื่อว่าขนมปังอบมัสมั่นหมู นำ น้ำแกงรอยไทยมัสมั่นนะคะ ลงไป เราจะผัดคลุกคลิกให้แห้งกับหมูสับ หัวหอมใหญ่ มันฝรั่ง แครอท แล้วเททุกอย่างลงไปเลย ผัดให้เข้ากันนะคะ เราจะเติมสีสันรสชาติด้วยพริกหวานสีแดงเล็กน้อย น้ำแกงมัสมั่นมีรสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วของรอยไทย แต่ถ้าคุณผู้ชมจะทำขนมปังอบวันนี้ เราจะเติมน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อเครื่องของเราผัดจนกระทั่งงวดแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ยกลง แล้วเราก็จะนำถ้วยขนมปังของเราเนี่ยค่ะ มาตักไส้ใส่ร้อนๆ โรยเชดดาร์ชีสนะคะ on top ขนมปังอบมัสมั่นหมู คุณผู้ชมลองทำรับประทานดูนะคะ เอาละค่ะ พบกับรอยไทยไอเดียได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ อย่าลืมชมป้อนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ